สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูนงนุช สังข์จีนรายวิชาภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะเมื่อวานเนี่ยพูดถึงเรื่องโครงการเขียนแผนภาพโครงเรื่องถูกไหม ว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคะ สำหรับ การเขียนเนี่ยหรือว่าเขียนไปอย่างนั้นเนี่ยคุณครูสั่งให้เขียน มีประโยชน์ไหมคะการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง
มีครับ
มีครับมียังไงครับพี่ตู้บอกมาหน่อยสิคะ
เข้าใจ ได้ง่ายครับ
มันทำให้เข้าใจได้ง่ายเรื่องที่เราอ่านใช่ไหมลูกทำให้เราสามารถเข้าใจเรื่องได้ง่ายใช่ไหม หรือว่าเราสามารถที่จะลำดับความคิดจากการอ่านของเราเนี่ยมาเขียนลำดับความคิดและทำให้เราเข้าใจเรื่องที่เราอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะนั่นคือประโยชน์ของการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ทีนี้การเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะมีรูปร่างแบบฟอร์มเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์หน้าจอให้กับนักเรียนนะคะ แผนภาพโครงเรื่องนะคะลูก การเขียนแผนภาพโครงเรื่องก็คือแสดงเค้าโครงว่าตัวละครมีใครบ้างสถานที่เกิดขึ้นที่ไหนมีเหตุการณ์อะไรผลของเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะข้อคิดมีแบบไหนนะคะเมื่อวานก็คุยกับนักเรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า นี่คือแบบฟอร์มของมันนะแบบฟอร์มของมันคือตัวนี้นะคะตัวนี้ นะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูกลับไปก่อน แบบฟอร์มของมัน ก็คือ ชื่อเรื่องอะไรเขียนตรงกลางเลยตัวละครมีใครบ้างสถานที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเหตุการณ์ที่หนึ่งอะไรการสองอะไรสามอะไรแล้วก็ผลของเหตุการณ์นะคะผลของเหตุการณ์ก็คือตอนจบนั่นเองเวลาเราดูภาพยนตร์เนี่ยหรือดูละครน่ะตอนจบเป็นยังไง พระเอกได้แต่งงานกับนางเอกไหม หรือพระเอกตามหานางเอกเจอไหมอะไรประมาณนั้นนะคะผลของเหตุการณ์ก็คือตอนจบเนี่ยจบเรื่องเป็นยังไงนั่นคือผลของเหตุการณ์นะคะส่วนข้อคิดก็คือแนวทางใน ที่ได้จากการอ่านเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่นที่ครูยกตัวอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะเรื่องลูกแกะกับจระเข้นะ ก็คือลูกแกะเนี่ยหิวกระหายน้ำจะไปกินน้ำที่ริมฝั่งใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพอไปถึงเห็นจระเข้นอนอยู่ก็กลับเลยไม่กินน้ำจระเข้ก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ดื่มน้ำล่ะหิวน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
วิ่งข้างนอก
แต่ลูกแกะบอกว่าไม่กินหรอกเพราะลูกแกะรู้แล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดไปกินน้ำเนี่ยจระเข้จะต้องเอาตัวเองเนี่ยเป็นอาหารแน่นอนเลยก็เลยไม่กินนะคะผลของเหตุการณ์ ก็คือลูกแกะเนี่ยรอดชีวิต นะจากการเป็นอาหารของจระเข้แล้วก็ข้อคิดก็คือคนที่มีความรอบคอบ ย่อมรู้จัก พาตนให้ พ้นภัยได้นั่นเองนะคะขออนุญาตถอดได้ไหม
เจี๊ยบ
จะไม่ออกแล้ว
ไอ้เจี๊ยบ
นะคะ
เบ๊
ของใครเปิดไมโครโฟนอยู่ปิดด้วยนะจ๊ะ นะคะ ปิดไมค์ด้วยค่ะ นั่นก็คือผลของเหตุการณ์นี่ก็คือแบบฟอร์มซึ่งเมื่อวานเนี่ยคุณครูให้นักเรียนเนี่ย เขียนสรุปนะคะว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเป็นอย่างไรแล้วก็แบบฟอร์มเป็นยังไงและเขียนตัวอย่างไปหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมคะ ตามลงไปในสมุดเมื่อวานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนลองที่จะเขียนแผนภาพโครงเรื่องดูนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแผนภาพโครงเรื่องนะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้มันจะเป็นในลักษณะของ worksheet นะคะ worksheet เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน ในขณะที่คุณครูเนี่ย จะให้นักเรียนลองทำดูนะคะนักเรียนนั่งทบทวนนะคะนั่งทบทวน เนื้อหาของเมื่อวานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้นะคะ ลูกดูนะ นี่ก็คือส่วนของ worksheet นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองปฏิบัติดูนะคะ เนื้อเรื่องดูเห็นมองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมลูก
มองเห็นก็
มองเห็นนะคะ ชื่อเรื่องว่านกขมิ้นน้อยผู้อารีนะคะ ชื่อเรื่องของมัน นะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองพาราณสี มีนกขมิ้นตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า ทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยเลือกเอาตรงง่ามไม้สูงสูง คุ้มแดดคุ้มฝนและค่อนข้างปลอดภัยจากอันตรายที่จะมาจากสัตว์ร้ายและคนร้าย เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนนอนอยู่บนรังอย่างสงบสุขเรื่อยมา คราวหนึ่ง เกิดฝนชุกติดต่อกันมาหลายวัน จนน้ำชุ่มฟ้าชุ่มแผ่นดิน ไม่ว่าฝนจะตกมาหนัก หนาขนาดไหน ก็ไม่ทำให้เจ้านกขมิ้นเดือดร้อนอะไรเลย เพราะรังของมันคุ้มครองป้องกันลมและฝนได้เป็นอย่างดี ที่ใกล้ๆรังของนกขมิ้น มีลิงตัวหนึ่งนั่งหลบฝนอยู่ แต่ก็หลบไม่พ้น มันเปียกปอนไปทั้งตัว นั่งสั่นงันงกจนนกขมิ้นอดสงสารไม่ได้ จึงร้องถามว่า พี่ลิงจ๋า เจ้าพี่ ท่านพี่มีลักษณะเหมือนอย่างมนุษย์ แต่ทำไมจึงไม่สร้างบ้านอยู่อย่างมนุษย์ละจ๊ะ มาทนตากฝนอยู่ทำไม ลิงตอบนกขมิ้นน้อยว่า เมื่อก่อนนี้ฉันอาศัยอยู่ในถ้ำ ซึ่งมีทั้งอาหารและน้ำอยู่รอบๆบริเวณถ้ำ แต่ตอนนี้ไม่มีลิงแม่ลูกอ่อนหลาย แต่ตอนนี้ได้มีลิงแม่ลูกอ่อนหลายตัวมาอาศัยอยู่ ฉันสงสารแม่ลูกอ่อนเหล่านั้นไม่อยากแย่งอาหาร ฉันก็ต้องออกมาหาที่อยู่ใหม่ แต่ยังไม่ทันได้ทำที่อยู่อาศัยเลย ฝนก็ตกหนักมาหลายวันแล้ว แต่ถ้าฝนหยุด ฉันอยากจะทำที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าได้ไหม นกขมิ้นน้อยตอบว่า ได้สิจ้าพี่ลิง เพราะฉันก็อยู่ตัวเดียว จะได้มีเพื่อน พ่อกับแม่ของฉันตายหมดแล้ว ลิงดีใจและลงมือทำที่อยู่อาศัยใกล้กับรังของนกขมิ้น จากนั้นมา ลิงกับนกขมิ้นก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ช่วยกันคิดแก้ปัญหา หรือเมื่อมีความทุกข์ก็ปรึกษาร่วมกันคิดแก้ปัญหา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีปัญญาและมีเพื่อนที่ดีสามารถแก้ปัญหาหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ เรื่องนี้ก็จบแล้วใช่ไหมคะ จบแล้ว ทีนี้มันจะมีตัวละครก็จะถามนักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเอามาใส่นะคะ เอามาใส่ว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งเป็นยังไง เหตุการณ์ที่สองเป็นยังไง แล้วก็กดส่งคุณครูนะคะ ตัวละครคุณครูจะทบทวนก่อนว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยมีตัวละครใครบ้างคะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะลูก
ลิง ลิงนก
มี ลิงค่ะ
มีนกขมิ้น มีอะไรอีกคะ
ลิงก็เป็น
ลิงค่ะ
มีนกขมิ้นแล้วก็มีลิงตัวละครมีแค่สองตัวเท่านั้น อ้าวสถานที่เกิดขึ้นที่ไหนคะ
ในป่า
ในป่าค่ะ
ในป่านะคะ ในป่าเอาเหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์ที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย
ฝนตกหนักค่ะ
ฝนตกหนักค่ะ แล้วก็ยังไงคะ
ลิงนั่งตากฝนค่ะ
นั่งลิงนั่งตากฝนอยู่ แต่นกขมิ้นเนี่ยมีรังอยู่ใช่ไหมคะ นั่นคือเหตุการณ์ที่หนึ่งพอเหตุการณ์ที่สองเป็นยังไงคะเหตุการณ์ที่สอง
นกขมิ้นช่วยลิงค่ะ
ช่วยยังไงคะนกขมิ้นช่วยลิงยังไงคะ ให้ลิงมาอยู่ในรังนกขมิ้นเหรอ
ให้ลิง ไม่ให้ ลิงสร้างบ้านที่อยู่อาศัยใกล้รังของนกขมิ้น
อ๋อค่ะเก่งมากค่ะน้องไบรท์ นกขมิ้นก็บอกว่า ให้พี่ลิงเนี่ยมาสร้างใกล้ๆรังของนกขมิ้นก็ได้ใช่ไหมคะ นั่นคือผลของเหตุการณ์แล้วก็พอฝนหยุด พี่ลิงก็ทำรังใกล้กับรังของนกขมิ้นก็ทำให้ นกขมิ้นแล้วก็พี่ลิงเนี่ยก็อยู่กันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ ผลของเหตุการณ์ก็คืออะไรเอ่ยผลของเหตุการณ์ของเรื่องนี้คืออะไรคะ ใครตอบได้ผลของเหตุการณ์ผลของเหตุการณ์ก็คือตอนจบเรื่องอะค่ะเป็นยังไงคะลูก
นกขมิ้นกับลิงเป็นเพื่อนรักกันค่ะ
นกขมิ้นและก็ลิงเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็อยู่ใกล้กันตลอดไปใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะน้องไบรท์นะคะแล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่างไรคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่างไรคะลูก นิทานเรื่อง
การมีปัญหาและมีเพื่อนที่ดีสามารถแก้ไขปัญหาหรือ ทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ครับ
เรื่องนี้นิทานเรื่องนี้เก่งมากค่ะพี่ทูบเรื่องนี้เขาบอกข้อคิดไว้ให้แล้วใช่ไหมแต่บางเรื่องเนี่ยเขาไม่บอกเราต้องสรุปเองใช่ไหมลูก ก็นิทานเรื่องนี้บอกว่าการมีปัญญาไม่ใช่การมีปัญหาลูกการมีปัญญาและมีเพื่อนที่ดีสามารถแก้ปัญหาหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นได้นะคะนั่นก็คือผล นั่นก็คือข้อคิดของเรื่องที่เราสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ ทีนี้ด้านล่างเนี่ยนะคะมันจะมีแบบทดสอบนักเรียนนะคะ แล้วก็เรียงลำดับ เหตุการณ์ซึ่งเหตุการณ์เขาให้มาแล้วให้ลูกเนี่ยเรียงให้ถูกต้องว่าไหนเหตุการณ์ที่1 2 3นะคะ แล้วก็4แล้วก็กดตัวเนี้ย finish เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ มันจะมีขึ้นมาสองซีกซ้ายกับขวาให้ลูกกดขวานะคะมันก็จะขึ้นคะแนนให้ลูกแล้วลูกก็แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอคะแนนตัวนั้นเนี่ยส่งคุณครูถ้ามีคำตอบอยู่ลูกลบเอาปากกาเนี่ยกาคำตอบออกปิดปิดปิดหมดเลยนะลูกนะหรือว่าแคปเฉพาะคะแนนเนี่ยมาให้คุณครูก็ได้ส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ แล้วเมื่อนักเรียนทำ worksheet ตัวนี้เสร็จแล้วขอให้นักเรียนเนี่ยช่วยเขียนแผนภาพโครงเรื่องตามแบบฟอร์มที่คุณครูได้ให้ใน PowerPoint ก่อนหน้านี้นะคะที่บอกว่าเรื่องชื่อเรื่องอะไรในใบงานนั่นแหละค่ะ แล้วก็ สถานเหตุการณ์เนี่ย มีตัวละครอะไรบ้างเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนแล้วก็เหตุการณ์ที่1 2 3เหตุการณ์ที่1 2 3 4นี้คุณครูเนี่ยเอามาให้นักเรียนแล้วนะคะเพียงแค่ว่าลูกเนี่ยเรียงลำดับให้ถูกต้องตามเหตุการณ์ตามเนื้อเรื่อง แล้วลูกก็เขียนผลของเหตุการณ์แล้วก็ข้อคิดมาให้คุณครูเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจนะคะ เข้าใจ ใครสงสัยอยากสอบถามอะไรบ้างพี่นายมีอะไรสงสัยอยากถามไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะไม่มีอ้าว จิรายุมีอะไรจะถามไหม มีอะไรจะถามคุณครูไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ เมื่อกี้ใครอีกคนนึงศิวกิจยังอยู่อีกไหมศิวกิจ ศิวกิจครับ
ครับ
ศิวกิจสงสัยอะไรไหมที่คุณครูอธิบายอยากถามอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
เข้าใจยังเข้าใจนะ
เข้าใจ
อันดับแรกก็คือให้ลูกทำ worksheet ตัวนี้เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ไปให้ เสร็จลูกก็ทำเป็นใบงานของลูกหนึ่งแผ่นนะคะทำเป็นใบงานหนึ่งแผ่นซึ่งลูกสามารถจะดูจากใน worksheet ตัวนี้ได้เหตุการณ์เนี่ย1 2 3 4เนี่ยคุณครูเนี่ยสรุปให้แล้วแค่เพียงลูกเนี่ยเอามาเรียงให้ถูกต้องทำ worksheet นี้เสร็จแล้วก็ทำใบงานอีกแผ่นหนึ่งโดยเอาจาก worksheet เนี่ยไปใส่นะคะเขียนตามแบบฟอร์มใน PowerPoint ที่คุณครูนำเสนอให้ก็คือ1ชื่อเรื่องตัวละครสถานที่นะคะสถานที่เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อกี้คุณครูสรุปให้น้องแล้ว แล้วก็เหตุการณ์ที่1 2 3 4ถ้าลูกเรียงตรงนี้ถูกลูกก็ลอกตรงนี้ไปใส่ได้เลยเข้าใจไหมคะ แล้วก็ผลของเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยน้องไบรท์สรุปให้แล้วนะคะน้องไบรท์สรุปให้แล้วแล้วก็ข้อคิดที่ได้เนี่ยก็คืออยู่ท้ายเรื่องแล้วนะคะซึ่งเนี่ยเขาสรุปไปให้แล้วสำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานส่งคุณครูด้วย1ทำ worksheet 2ทำใบงานตัวนี้เข้าใจไหมคะ ใครอยากสอบถามสงสัยอยากถามไหมคะ ใครอยากสอบถามบ้าง น้องครีมมีอะไรจะถามไหมคะ ไม่มี ภูมิธเนศมีอะไรจะถามไหมภูมิธเนศ ภูมิธเนศเปิดกล้องหน่อยจ้า ภูมิธเนศ ไหนภูมิธเนศเปิดกล้องหน่อยค่ะภูมิธเนศ ภูมิธเนศเข้าใจไหมเนี่ยคุณครูสอนเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมคะ
ผมไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะคุณครู
อ๋อน้องภูมิไปเข้าห้องน้ำน่าจะเข้าใจนะผู้ปกครองสามารถที่จะแนะนำนักเรียนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะเข้าใจนะเดี๋ยวให้ทำ worksheet ตัวนี้แผ่นหนึ่งพอเสร็จแล้ว cap หน้าจอส่งคะแนนให้คุณครูนะคะแล้วก็ทำใบงานเป็นแผนภาพโครงเรื่องซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยคุณครูได้ให้ไว้ใน PowerPoint แล้วนะคะ แบบฟอร์มโปร่งๆอะค่ะ ที่มันบอกว่าชื่อเรื่องตัวละครสถานที่แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเราสามารถดูใน
ค่ะ
worksheet ถ้าลูกเรียงลำดับ worksheet ตัวนี้ถูกนะคะเหตุการณ์ที่1 2 3 4ลูกก็ยกไปใส่เขียนได้เลย แล้วก็ผลของเหตุการณ์แล้วก็ข้อคิดมันอยู่ท้ายเรื่องแล้วนะคะคิดว่านักเรียนคงทำได้นะคะไม่ยาก นะคะไม่ยากนะคะคุณครูมีไกด์นำทางให้นักเรียนแล้วนะคะไกด์นำนะคะสามารถที่จะทำงานได้ นะ ทีนี้ไม่ทราบว่าใครสงสัยอยากสอบถามคุณครูมีไหมคะ มีไหมลูก ไม่มี ไม่มีเลยเก่งมากเลยลูกศิษย์ของครูเข้าใจหมดนะคะพี่นายช่วยสรุปงานให้คุณครูหน่อยสิคะว่าคุณครูบอกให้ทำงานอะไรบ้างคะ
ให้ทำงานที่ในชีตที่ครู จะแชร์ให้แล้วก็อันนี้ในชีตนี้เขียนแผนภาพโครงเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ลงไปงาน
ค่ะเป็นแผนภาพโครงเรื่องในเขียนในกระดาษนะคะกระดาษ A4 แล้วก็ถ่ายภาพส่งสามารถที่จะดูนะคะดูเนี่ยจากใน worksheet เนี่ยเอาไปเขียนได้โดยเฉพาะเหตุการณ์ตรงเนี้ย ถ้าเราเรียงถูกเราก็ลอกลงไปเลยเข้าใจไหมลูก นะ ใครเข้าใจแล้วพี่ตู้กับพี่ก้าวเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนทำครึ่งชั่วโมงนะทำให้เสร็จเลยแล้วลูกก็ส่งคุณครูมาเลยนะลูกนะจะได้ไม่ต้องมีงานค้างนะคะ กัปตันเข้าใจไหม กัปตันเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับแม่ใจอยู่ไหมแม่ใจอยู่ไหม
เข้าใจครับ อยู่ครับ
อยู่นะแม่เข้าใจนะเดี๋ยวให้แม่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอพบนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ ปริชาติ
ทำ กระดาษ A4 หรือว่าทำลงในสมุดคะ
ทำในกระดาษ A4 ค่ะลูกเป็นชิ้นงานนะคะ ได้ไหมคะ ลูกสามารถที่จะตกแต่งระบายสีได้แผนภาพโครงเรื่องนี้นะคะแล้วลูกเก็บไว้ด้วยนะเป็นหลักฐานของลูกนะว่าลูกทำแล้วนะคะแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยพอเสร็จแล้วนะคะลูก
ได้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ ไอตัว worksheet นี้นะพอทำเสร็จลูกกด finish ตัวนี้ด้วยนะกดคลิกมันจะขึ้นให้สองซีกแล้วลูกก็กดซีกทางซ้ายนะอย่าไปกดซีกทางขวานะกดซีกทางซ้ายแล้วมันจะขึ้นคะแนนไว้ลูกลูกก็แคปหน้าจอส่งคุณครูเข้าใจไหมคะ นะ โอเค ไม่มีอะไรสงสัยแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีแล้วนะคะ คุณครูก็ขอพบนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เรามีคาบเรียนใช่ไหมคะพรุ่งนี้คุณครูฉีดยาแต่ถ้าช่วงเช้าเดี๋ยวคุณครูจะสอนก่อนนะคะแล้ววันพฤหัสคุณครูจะแปะงานไว้ให้นะคุณครูจะไม่ได้เข้าสอนออนไลน์เพราะว่าขออนุญาตพักผ่อน1วันแล้วก็จะแปะงานไว้ให้ลูกทำนะคะ แล้วก็ให้ลูกเรียนออนไลน์เรียน on hand นะหรือ on demand ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวก็มาพบคุณครูอีกวันศุกร์นะคะในวันศุกร์ออนไลน์ต่อนะคะลูกดูข้อความในแชทก็แล้วกันใน ไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้เมื่อไม่มีอะไรแล้วคุณครูก็ขอพบนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน